ครับผม ครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Vlog Frame นะครับ ที่เห็นเฟรมมานั่งอย่างนี้นะครับ ก็ไม่ใช่อะไรก็วันนี้นะครับ เฟรมจะมาพูด recap พวกชีวิต เอ่อ ชีวิตที่ผ่านมาแล้วก็จะวางแผน วางแผนว่าแบบปีหน้าเฟรมจะทำอะไร เพราะว่าตอนนี้นะครับ เราก็มาถึงเดือนธันวาคมของปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ก็อีกไม่กี่วันนี้จะเข้าเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ เร็วเนาะ เอ้ยไม่ใช่เร็วนะ เร็วเร็วเนาะ แป๊บเดียว ช่วงเนี้ยอากาศหนาวมาก ผมผมไม่รู้ว่าปีนี้ ปีนี้แบบทำไมมันหนาว จำเฟรมจำไม่ได้ว่าปี ปีที่แล้วอะหนาวไหม แต่ปีที่แล้วที่เฟรมไปเที่ยวอะหนาว เพราะว่าเฟรมไปเชียงใหม่ก็เลยหนาว แต่ไม่แน่ใจว่าที่กรุงเทพอะหนาวไหม แต่ตอนนี้นะครับ เพิ่งประมาณวันที่แบบ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า หนาวแบบ เวลาเฟรมตื่นเช้ามาที่คอนโดอะ เฟรมไปโรงเรียนอะ สิบเก้า องศาทุกคนประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบสาม องศา คือหนาวมาก เวลาเฟรมเดินไปโรงเรียนอะ พอพอถึง เอ็ม อาร์ ที แล้วเฟรมเดินไปโรงเรียนอะ ลม ลม เวลาเดินไปแล้วลมพัดอะ คือหนาวแบบเหมือนอยู่เมืองนอกอะทุกคน แบบไม่ ไม่ ไม่ ไม่ได้สัมผัสความหนาวแบบนี้มานานมากแล้วครับ ก็มา ว่าเฟรมจะพูดถึงปีที่แล้วกันก่อนเนาะ สองพันยี่สิบเอ็ด ประมาณปลายปี ปลายปีก็คือประมาณช่วงนี้แหละ ว่าปีที่แล้วอะเฟรมอะทำอะไรบ้าง ปีที่แล้วนะครับ เฟรมไปเที่ยวที่ เอ่อ สระบุรีนะครับ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู เดี๋ยว เดี๋ยวขึ้นคลิปให้ดู เฟรมไปเที่ยวที่สระบุรีกับเพื่อนๆนะครับ แบบว่าตอนนั้นเราไปเที่ยวปีใหม่ เอ้ย ตอนนั้นเราไปเที่ยวประมาณเทศกาลคริสต์มาสครับ ใช่ ไปกับเพื่อนๆ แล้วก็แบบไปปิ้งมัชเมลโล่ ตอนนั้นสนุกมาก ตอนนั้นเราไปแทงสนุกกันด้วยครับ เรา เราไปแทงสนุกที่ ที่รีสอร์ทมันมีให้แทงสนุก แล้วก็มีจักรยานให้ปั่น โห ถ่ายรูปกันมัน มันมากตอนนั้น หลังจากจบเทศกาลคริสต์มาสนะครับ เฟรมก็ไปเขาดาว เฟรมกับแม่ แล้วก็แบบครอบครัว เฟรมไปเขาดาวที่เชียงใหม่ หลังจากสระบุรีก็จะกลับมากรุงเทพก่อน แล้วก็เตรียมของ แล้วก็บินไปที่เชียงใหม่ครับ ไปเขาดาวที่เชียงใหม่ ก็มี มีเพื่อนๆ มีเพื่อนๆบางส่วนไปด้วย แต่ส่วนใหญ่จะแยกกันไปเขาดาว
สองหนึ่ง
แล้วเฟรมก็ไปคาเฟ่ต่างๆ เดี๋ยว แล้วเฟรมก็ไปเก็บส้มมาด้วย เฟรมจำได้ว่าเฟรมไปเก็บส้มมา เดี๋ยวเฟรมขึ้นให้ดูว่าเฟรมไปเก็บส้มอะไรมา อ๋อ เฟรมไปม่อนแจ่ม ใช่ เฟรมไปเชียงใหม่ แล้วเฟรมไปม่อนแจ่ม อันนั้นก็คือปี ปีใหม่ ปีใหม่ สนุกมาก แล้วก็หลังจากปีใหม่ หลังจากปีใหม่ปุ๊บ ประมาณเดือนกุมภาพันธ์นะครับ FRAME ก็ เริ่มเปิดเทอมแล้วเนาะ ประมาณเทอมมหนึ่งเทอมสองใช่ครับ ก็ตอนที่ FRAME สอบเข้าที่โรงเรียน FRAME ครั้งแรกอะ พอพอสอบติดแล้ว พอเปิดเทอมมหนึ่งเทอมหนึ่งอะ เป็นเป็นออนไลน์อยู่ เพราะว่าตอนนั้นอะโควิดระบาดหนัก แล้วก็หลังจากปีใหม่นะครับ ก็ หลังจากปีใหม่เราสอบเสร็จ ปิดประมาณสองเดือน แล้วก็เปิดประมาณปลาย ปลายเดือนกุมภาพันธ์ครับ อันนั้นน่ะเขาให้เปิด onsite แล้ว เราก็เลยได้มาเรียนที่โรงเรียน ตอนนั้นนะครับ เป็นครั้งแรกที่ FRAME นั่ง เอ็ม อาร์ ที กลับบ้าน แล้วก็แบบ เอ็ม อาร์ ที ไปเอง แล้วก็แล้วก็มีสิ่งหนึ่งนะครับ ที่แบบมันมันเป็นความฝัน FRAME แล้วก็ สำเร็จในปีนี้ จริง ๆ มันยังไม่สำเร็จ จริง ๆ มันยังไม่สำเร็จแต่ FRAME อะเข้าแบบเริ่มเริ่มเข้ามาสู่ทางที่จะไปสู่ความสำเร็จแล้ว เอ้ยแล้วแล้วนั่นแหละ <coughs> ก็คือ FRAME ได้เข้ามาเป็นเด็กฝึกของเอ่อ เจ็ดแปดเก้า trainee นะครับ ก็คือประมาณเดือนเมษา ใช่ประมาณเดือนเมษาประประมาณเดือนเมษาประมาณเดือนมีนา ก็เอ่อมีพี่ที ที เอ็มนะครับ ทักมาหา FRAME direct มาใน ไอ จี ว่าแบบ เออ น้องสนใจมา cast ดูไหม FRAME ก็แบบตอนนั้น FRAME ตื่นเต้นมาก แล้วพอเขาทักมา FRAME ก็ตอบตกลงเลยครับ ตอบตกลงทันทีแล้วเราก็ได้ FRAME ก็ได้ส่งคลิปไป cast ให้ เจ็ดแปดเก้า trainee แล้วเขาก็เรียกไป cast ที่ ที่ที่ที่บริษัทของอันอันนั้นเป็นครั้งแรกเลยที่ FRAME ที่ FRAME ออดิชั่นก็คือประมาณเดือนเมษาปีนี้ปี สองพันยี่สิบสอง แล้ว FRAME ก็ได้แล้วแล้ว FRAME ก็ตื่นเต้นมาก FRAME แบบ FRAME ไม่คิดว่า FRAME อ่ะจะจะได้อ่ะไม่คิดว่าจะได้เป็นเด็กฝึก แล้วก็ FRAME ไม่รอช้าครับ ตกลงเซ็นสัญญาแล้วก็เข้ามาเป็นเด็กฝึกแล้วครับ มันก็สนุกสนุกมาก การเป็นเด็กฝึกการ train เป็นเด็กฝึกเพื่อเป็น IDOL เป็นศิลปินสำหรับ FRAME มันสนุกมาก ใช่ แต่ มันก็เหนื่อยด้วยกัน ใช่ แบบว่า ได้เจอเพื่อนใหม่ ได้เจอพี่ๆ ได้ทำงานร่วมกัน ได้ แสดงไปด้วยกัน ได้ซ้อมด้วยกัน หัวเราะกินข้าว FRAME FRAME รู้สึกว่า FRAME เข้ามาแล้วแบบ มันมันเป็นการปรับตัวที่ไวมาก อยู่ดีๆ ไม่ไม่ไม่ถึงสองเดือน ไม่ถึงสองเดือน ทุกคนทุกคนสนิทกัน ก็เลยทำให้แบบ FRAME ตอนนั้นน่ะที่ FRAME เข้าไป FRAME ก็เลยไม่กดดันมาก แล้วก็แบบไม่เครียดมากเพราะแบบมีทุกคนคอยอยู่ข้างๆแบบ เออ เข้ามาแรก ๆ เข้ามาแบบสักพัก FRAME ก็ยัง manage เวลาแบบยังจัดการเวลาให้แบบมันเป็นปกติไม่ได้ครับ แบบยังแบ่งเวลาได้ไม่ค่อยดี แต่ช่วงนี้ก็ เริ่มโอเคขึ้นแล้วครับ แล้วก็สนุกมากขึ้น ใช่ ก็แบบนั่นแหละครับ เป็น ชีวิตที่มีความสุขแล้วก็สนุกมาก อันนี้ก็คือแบบ สิ่งต่างๆที่ FRAME อยากจะมาเล่าให้ทุกคนฟังในปีปีนี้ที่ผ่านมาแล้ว ซึ่ง FRAME จะมาวางแผนปีหน้าครับว่าปีหน้า FRAME จะพัฒนาตัวเองยังไง FRAME จะทำให้ตัวเองแบบดีขึ้นยังไง อย่างแรกครับ FRAME ว่าปีหน้า FRAME จะต้องดูแลตัวเองให้ดีขึ้น ยังไง FRAME ต้องกินนมเยอะๆคือทุกวันนี้ FRAME กินนมเยอะมากนะแบบ FRAME กินเป็นแกลลอนอะ FRAME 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 เป็นคนชอบกินนมนะ FRAME ชอบกินนม FRAME กินนม FRAME กินซีเรียล แต่มันไม่โต <laughs> ไม่โต คือ FRAME ไม่รู้ไม่โตหรือโตช้ามันมันต้องโตสิใช่ไหมครับทุกคนมันต้องโตมันต้องโต นั่นแหละ แล้วก็อย่างที่สองนะครับผมก็จะ ดูแลตัวเองก็เหมือนกับข้อแรกแหละแต่จะแบบดูแลตัวเองแบบ แบบรักตัวเองให้มากขึ้น กินน้ำเยอะๆพักผ่อนเยอะๆออกกำลังกายเยอะๆแล้วก็แบบผมจะแบบพยายามไม่ฝืนตัวเองใช่ ใช่ แล้วก็อย่างที่สามนะ FRAME จะต้องเรียนเรียนแล้วก็ทำการ train ควบคู่กันให้ได้แบบจะจัดเวลาให้ได้แล้วก็ปีหน้า FRAME ขึ้นมสามแล้วเพราะฉะนั้น FRAME ก็จะต้องเลือกเอกเลือกเอกเลือกเอกเลือกสายการเรียนว่า FRAME จะเรียนอะไรจริงๆ FRAME ก็มีเลือกไว้แล้ว FRAME อยากเรียนเอกการแสดง นะครับ ก็ใช่ก็ก็มีประมาณนี้นะครับก็แล้วก็ที่สำคัญคือปีหน้าก็ต้องมีความสุข ทุกปีอยู่แล้วแหละทุกปีต้องมีความสุข ครับผม ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ คลิป vlog ปีใหม่ ส่งท้ายปีนะครับขอให้ทุกคน มีความสุขนะครับก็ Happy Christmas แล้วก็ Happy New Year นะครับ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับปีหน้า มากๆใช่ก็อะไรในปีนี้ที่ยังไม่ประสบความสำเร็จหรือแบบยังไม่ได้ดั่งใจก็ เอาใหม่ปีหน้าก็ได้นะครับสู้ๆทุกคน ครับก็ ขอจบ vlog New Year เพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย
Why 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 ความสุขมันหายไปตั้งแต่ตอนไหน สุขขออยู่คนในความงดงามอยู่ที่ใดมันซ่อนอยู่ที่ใคร ซ่อนอยู่ที่ใคร ชีวิตที่ต้อง